นี่แหละค่ะทุกคนก็จะเห็นว่าน้องนะคะเพิ่งลงเลยว่า ออฟ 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 ไหน Pop Up Store ค่ะ Pop Up Store in Seoul นะคะ เออ อ่ะ เอาให้มันชัดๆนะ พูดยากเหลือเกินนะ Rockstar เขาจะไปเปิด Pop Up Store นะคะ อันนี้เขาก็ประกาศมาตั้งแต่แรกๆแล้วเนาะ แต่ว่าพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้เขาจะไปจริงๆแล้วนะ ก็ทางเว็บร้าวของน้องเนี่ยลงว่า Pop Up จะเริ่มพรุ่งนี้ สิบโมงครึ่งนะคะ ที่ The Hyundai Seoul นะจ๊ะ เขาก็บอกว่าสามารถพบกับสินค้า Rockstar ที่ Pop Up Hyundai Seoul ได้ตั้งแต่พรุ่งนี้นะคะ ที่ชั้นสอง อ่ะ เผื่อคนไทย คนไหนอยู่แถวนั้นจะฝากห้องฝากหิ้วอะไรกันก็ว่ากันไปนะคะ แต่เรามาดูดีกว่า เพราะว่าคอมเมนต์เยอะหนักมากนะคะ หลังจากที่บอกว่ามี Pop Up ที่นั่นเป็นแห่งแรกก็คือที่เกาหลีใต้นะคะ อ่ะ มาดูกันเดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังนะคะ เพราะมีทั้งคนที่แบบดีอกดีใจก็คืออะไรล่ะ ก็ชาวเกาสินะ เออ ได้ซื้อของน้องในราคาที่ไม่ต้องแบบส่งข้ามประเทศใช่ไหม แต่ว่าก็มีอีกหลายประเทศมากค่ะ แหมขอประท้วงหน่อยบอกว่ามันต้องมีเปิดที่อื่นด้วยนะคะ อย่างอันนี้บอกว่ากรุณาเปิดร้าน Pop Up เพิ่มเติมในประเทศอื่นด้วยนะคะ โดยเฉพาะที่บ้านเกิดและในเอเชีย ยุโรป สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา ลาตินอเมริกาตะวันออกกลาง เนื่องจากลิซ่าเนี่ยมีแฟนๆทั่วโลก อันนี้คือเขาก็ไปบอกทางบริษัทเนาะ ส่วนคนนี้เขาก็มีคำสองบรรทัดนะคะ บอกว่า K-pop Queen กากบาท Pop Queen ถูกต้อง คือถ้าในใจแอดเขาน่าจะหมายถึงว่าก็ไม่ได้เป็น K-pop Queen แล้วนี่ คุณต้องมี Pop Up Store ที่อื่นแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ คนนี้บอกว่ามีการส่งเสริมการขายอื่นๆอีกหรือเปล่า เหมือนกับอินกิกาโยหรอ โอ้โห ข้อความนี้ก็มีคนไปตอบเต็มเลยนะคะ บอกว่าน้องก็คงไม่ไปอินกิกาโยแล้วแหละ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ย จำได้หรือเปล่าว่าทางรายการเนี่ยเคยทำอะไรกับน้องเอาไว้นะคะ แล้วก็มีคนบอกว่าได้โปรดอย่าให้น้องไปอินกิกาโยอีกนะคะ เธอพยายามทำได้ดีที่สุดบนเวทีแล้ว แต่เราก็แอบเห็นแววตาแห่งความผิดหวัง แล้วก็มีคนบอกทำไมเธอถึงต้องอยากไปอินกิกาโย ฉันขำหนักมากนะ เออ ฉันขำสุดอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งคือเขาอาจจะคิดว่าพอเปิด Pop Up Store แล้วต้องไปรายการของทางเกาหลีหรือเปล่า ซึ่งแอดว่าไม่น่าใช่นะ อืม น้องน่าจะไม่ได้เลือกเดินเส้นทางโปรโมทนั้นแล้วแหละนะคะ แล้วก็มีน้องคนนี้น่ารักบอกว่ามาเปิดที่ไทยด้วยค่ะ แล้วก็ทำสายตาเศร้าสร้อยนะคะ มีคนมาบอกว่าอินโดนีเซีย please นะคะ แล้วก็คนนี้บอกว่าฉันแทบจะรอไม่ไหวแล้ว อยากเห็นลิซ่าออกรายการ พวกรายการเพลงอะไรแบบนี้เนาะ หวังว่าจะได้เห็น คนนี้บอกว่าร้านค้า Pop Up เพิ่มเติมในยุโรปอเมริกาและไทยนะคะ และประเทศเอเชียอื่นๆก็ยังรออยู่ ส่วนคนนี้ค่ะ เกาหลีบอกว่าตื่นเต้นสุดๆ เจอกันพรุ่งนี้นะลิลิ เห็นไหมล่ะ คือเกาหลีเขาก็สบายไง มี Pop Up ที่บ้านเขานึกออกไหม แล้วก็ชาวเกาบางส่วนเขาก็คลั่งรักน้องอะเนาะ อันนี้ก็เรื่องจริงนะคะ แล้วคนนี้ก็บอกว่า โอ้โห ฉันหวังว่าพรุ่งนี้ ฉันจะได้เห็นลิซ่าที่โซลนะคะ ใน Pop Store ของน้อง ก็หลายคนเขาก็แอบคิดว่าลิซ่าจะไปเปิด Pop-up เองหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ แล้วอันนี้ก็บอกว่ามีข่าวว่าลิซ่าจะโผล่มาจริงๆ ฉันจะรอดู คนนี้บอกว่าต้องเปิดในบราซิลและเม็กซิโกด้วยนะ คนนี้มาตรงเลยค่ะ บอกว่าทำไมคุณต้องไปเปิดร้านที่เกาหลีใต้ อืม แรงแรงมีทั้งแรงและไม่แรง คนนี้บอกว่าจะเปิดในเกาหลีเป็นที่แรกจริงหรอ แล้วก็มีคนมาตอบว่า ฉันคิดว่าเปิดที่เกาหลีก่อน และหลังจากนั้นน่าจะมีสหรัฐ แล้วก็ฝรั่งเศส แล้วก็ประเทศอื่นๆ แล้วก็มีคนมาดีใจกับ Rockstar ของน้องนะคะ เราได้หนึ่งร้อยล้านเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน วีดน้องเก่งมากนะคะ ก็ได้ไปหลายชั่วโมงแล้วแหละนะ เออ คนนี้ถามดีบอกว่ามีเสื้อตัวนี้ลงใน TikTok Shop ไหม เออ ลืมไป TikTok Shop มันมีไอ้นี่ได้ด้วยเนาะ มันมีร้านค้าได้ด้วย แล้วก็มีคนนี้บอกว่าขอเถอะ ขอเป็นประเทศไทยหรือสหรัฐ แต่ไม่ใช่เกาหลีได้หรือเปล่า โอ้โห ข้อความคนนี้น่าเห็นใจค่ะ เขาบอกว่าได้โปรดเถอะเปิด Pop Up Store แล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆ ทั้งในสหราชอาณาจักรนะคะ ยู เอส เอ อินเดีย ประเทศไทย เราเป็นแฟนๆ จากต่างประเทศ และเราไม่สามารถไปเกาหลีใต้ได้ เราทำงานหนักมากเพื่อ stream เพลง แล้วก็อยากจะซื้อของของคุณนะ อืม ถ้าเขาจะต้องไปซื้อของที่เกาหลีใต้อีกก็ลำบากนะคะ แต่อย่างที่แอดบอกถ้ากดในเว็บไซต์ ถ้าราคามันเกินจากนั้นเวลาขนส่งมาก็ทุกคนต้องระวังเรื่องภาษีขาเข้าระหว่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็ยังคงมีคนมาทวงนะคะ บอกว่าเราต้องการอย่างการออกรายการดังๆ อย่างเช่นจิมมี่ฟอรอนอะไรแบบนี้ เราต้องการให้ลิซ่าไปมากกว่านั้นนะคะ แล้วอันนี้ชาวเกาก็มาอีกบอกว้าว ฉันจะไป Rockstar ที่โซลแน่นอนนะคะ น่ะ เห็นไหม ถ้าบอสแวบมาเปิดในไทยเนี่ยรับรองว่าโอ้โหตลาดแตกแน่นะทุกคนมันจะต้องมีการแบบไปรอต่อคิวกันยาวเหยียดแล้วก็มีคนรับหิ้วรับซื้ออะไรกันชุลมุนแน่ๆนะคะแต่ว่าถ้าบอสมาเปิดหลายวันหน่อยเออแอดว่าก็ค่อยๆแบ่งกันซื้อไปทุกอย่างก็น่าจะโอเคนะคะและที่สำคัญคือถ้าแบบแบ่งมาแล้วมีขายจากเว็บไซต์ในไทยนี่ก็จะดีมากๆเลยเพราะจริงๆเราก็อยากจะเก็บทุกชิ้นทุกอันของน้องลิซ่าเลยนะคะอ่ะประมาณนี้ละค่ะเรียกง่ายๆว่าเกาหลีก็หวีดกันไปแต่ว่าคนประเทศอื่นก็หน่อยๆนะคะแล้วก็อารมณ์ว่าแบบ ทำไมต้องเกาหลีใต้อะไรแบบนี้เนาะแต่น้องก็คงมีแผนการตลาดมี something อะไรของน้องอยู่แล้วอย่าลืมว่าน้องก็ยังมีบ้านอยู่ที่นั่นมีเพื่อนอยู่ที่นั่นนะคะก็คงต้องคิดให้ครอบคลุมและอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามองในแง่ว่าถึงแม้จะไม่ใช่ประเทศที่แบบเออน้องเกิดจาก K-pop มาก็เหอะเนาะแต่ว่าเกาหลีก็เป็น hub เป็นหมุดหมายที่ก็น่าตีตลาดอยู่ แต่เอาจริงแอดว่าค่าคือตีจีนได้ก็คือมหาศาลนะ เออ ถ้าถามในใจนะ ก็ประมาณนั้นนะคะทุกคน ยังไงเดี๋ยวยังไงเราเจอกันคลิปหน้านะทุกคนว่ายังไงบ้างกับการไปเปิด Pop Up Store แต่ว่าเป็นที่เกาหลีใต้นะคะ โอ้โห เถียงกันหูดับตับไหม้เลยทีเดียว วันนี้ไปแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้ลุ้นกันว่าน้องลิสจะปรากฏตัวที่เกาหลีหรือเปล่านะจ๊ะ